สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดพยากรณ์ดาวพระเกตุนะคะ ขยับตั้งแต่วันที่ 5 เข้าสู่ภพเรือนมรณะ แต่เดี๋ยวก่อน มรณะแล้วจุดสุดท้ายมันไปอยู่ในภพเรือนลาภะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย แอดต้องบอกว่าเกณฑ์ดาวเนี่ยมันเหมือนวุ่นวายหน่อย แต่ปรากฏว่ามันมีลักษณะของการส่งผลคือร้ายกลายเป็นดีดาวดีทวีคูณ ประมาณอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณมีพระฤหัสเป็นสิงเกณฑ์นะคะ จังหวะแรกเนี่ยพระเกตุเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพมรณะความตายการพลัดพรากมรดกความรักต่างแดนนะคะ เรื่องเบื้องหลัง เรื่องซับซ้อน เกตเข้ามรณะในช่วงระยะเวลานี้บอกเลยว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสังหรณ์แม่นนะคะ เมื่อสังหรณ์แม่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นสูตรเด็ดเลยนะ มรณะมาลาภะเนี่ยทุกขลาภแน่ๆ เจ้าชะตามีเกณฑ์รวยจากความเสียหาย ฝันแม่น ซิกเซนแม่น มีโอกาสได้เงินมรดกเงินประกันเงินชดเชย เงินจากของที่พังแล้วเอามาซ่อมเอามาขายรวยเละ ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหมอพยาบาล ทนายความ การเดินทางไกลอะไรก็ตาม จังหวะนี้ถามว่ามีเรื่องวุ่นวายไหม มี มันมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับสุขภาพ ที่หาสาเหตุได้ลำบากหน่อย เดี๋ยวเจ็บตรงนั้น เดี๋ยวปวดตรงนี้ หรือต้องไปข้องเกี่ยวกับงานศพงานสีดำ ข้องเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งถือว่าดีแล้วมันเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตา นอกจากนี้เนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะ พฤหัสเนี่ยแฝงเรือนปุตตะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดาวของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกว่าสถานะของพฤหัสเนี่ยเป็นปลาคืออ่อนกำลัง พักคือถอยหลัง แต่ได้เกณฑ์อุจจาวิราชปทุมเกณฑ์ไม่ใช่ปทุมเกณฑ์สิงเกณฑ์ เพราะฉะนั้นมรณะเป็นลาภะเนี่ยสูตรเด็ด ทุกขลาภรวยจากความเสียหาย ได้เงินมรดกเงินประกันเงินชดเชย เงินจากการซ่อมของลูกหลานบริวารโปรเจกต์ใหม่นำความสำเร็จนำเงินทองมาให้ การพักถอยหลังคือความสำเร็จนั้นคือไปรื้อของเก่ามา return นะคะ ถ้าเป็นความรักก็อาจจะมีแฟนเก่าวนกลับมาใหม่ ปุตตะเท่ากับความรักใหม่ๆที่อาจจะวนกลับมาเป็นคนเก่าที่เคยเลิกลาไปแล้ว โครงการก็คือโครงการใหม่ๆที่คุณไปรื้อค้นโครงการเก่าๆที่เป็นโปรเจกต์ที่พับไปแล้ว แล้วเมื่อรื้อฟื้นแล้วมันเข้ามาทำกำไรมหาศาล เพราะอะไร เพราะดาวมรณะเข้าไปลาภะ มรณะมันตายไปแล้วแต่มาเป็นลาภะคือสิ่งที่เคยจบ สิ่งที่เคยสิ้นไป สิ่งที่เคยพับเก็บเอาไว้ลุกขึ้นมากลายเป็นโชคลาภความสำเร็จของคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อดีมันรวยจากของเสียของเหลือใช้ของมือสองที่ดินตาบอดที่ดินที่ได้มาแล้วไม่ได้ใส่ใจ แล้วพัฒนาแล้วขายแล้วได้ราคาดี เพราะมันเป็นอุจจาวิราชในลาภะ ช่วงระยะเวลานี้โชคมาจากต่างประเทศนะคะ หวยต่างประเทศละมั้ง หรืออะไร หรือคนต่างชาติ หรือเรื่องที่มันไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลแล้วได้เงินทองเข้ามา ชื่อเสียงหอมฟุ้งจากสิงเกณฑ์ สิงให้คุณเป็นเรื่องชื่อเสียงและความนิยม ใครเห็นเมตตาช่วยเหลือ คำแนะนำสำหรับแอดนะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ใครทิ้งงาน ใครขายกิจการ แล้วเป็นจังหวะที่คุณอยากได้ คุณเข้าไปช้อนซื้อรับช่วงต่อ นะคะ มรณะเป็นลาภะ และช่วงระยะเวลานี้อยากให้กลับไปรื้อฟื้นโปรเจกต์ โครงการอะไรต่างๆ ที่เคยทิ้งไปอะนะคะ เอากลับมาทำ แล้วมันจะประสบความสำเร็จค่อนข้างง่าย เจ้าชะตาในจังหวะนี้ยังมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเงินทองจากคู่ครองได้ผลประโยชน์จากเพื่อนสนิท ได้มรดกจากคู่ ได้ เขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์นะคะ จากคู่ครองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ได้เช่นกัน เนี่ยมันก็จะเป็นเกณฑ์ประมาณอย่างนี้นะคะ แต่สิ่งที่เป็นข้อเสียและควรระวังคือสุขภาพมันแปรปรวน เกตในเรือนมรณะก็คือเกตเข้าไปในเรือนที่เป็นมันป่วย ระวังป่วยแบบ3วันดี 4วันไข้โรคภูมิแพ้อะไรต่างๆนะคะ เพราะนั้นเจ้าชะตาบอกโอ้โหถ้าอย่างนี้เป็นทุกขลาภเหรอแอดใช่ มันต้องเสียก่อนถึงจะได้ ต้องมีเรื่องให้ตกใจก่อนถึงจะมีผลลัพธ์ แล้วก็ได้เงินต่างๆเข้ามาทีหลังเป็นลาภะนั่นเองนะ ทีนี้นะคะ เจ้าชะตาก็สำหรับบางท่านเนี่ยก็เขาเรียกว่าอย่ากลัวงานยาก อย่ากลัวงานแก้ปัญหา พุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่นะคะ มันก็จะเป็นบ่อเงินบ่อทองของเจ้าชะตานั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดไปดูวันเกิดวันจรนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์กัน เราเริ่มต้นด้วยคนวันอาทิตย์เนาะ สำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าในจังหวะแรกเนี่ย ตอนพระเกศเข้าเรือนมรณะเนี่ย แล้วเข้าเรือนอุสาหะ เจ้าชะตาจะโอ้โหเหนื่อยมาก เพราะว่ามันเป็นอุสาหะที่ไปทับเรือนลาภะ เหนื่อยมากกับการแก้ปัญหา คนทำงานกับแก้ปัญหารู้สึกว่างานมันทับถม บางงานก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีๆก็เอามาโยนให้ แต่ปรากฏว่ายิ่งทำยิ่งประสบความสำเร็จ หรือระหว่างนั้นนะคะ เจ้าชะตายิ่งลงแรงไปกับเรื่องเหล่านี้ที่มันกอบกู้ หรือบางทีเขาโยนให้เราไปจัดการของเสียหายของที่มันทิ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผลตอบแทนมันกลับมาได้อะนะคะ ความเหนื่อยยากมันแปลงสภาพเป็นกำไร แปลงสภาพเป็นชื่อเสียง แปลงสภาพเป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ หรือบางคนลูกหลานบริวารสร้างภาระงานหนักต้องลงไปคุมเองหมดเลย จัดการกับงานเก่าที่มันทำเจ๊งไว้ หรือโปรเจกต์ที่มันพับไป เอากลับมาทำใหม่ แต่ขอให้เป็นคุณทำเหอะ สำเร็จถล่มทลายนะคะ เจ้าชะตาบางคนในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันเป็นจังหวะที่ลงแรงปรับปรุงฟื้นฟู แล้วสิ่งนั้นจะสร้างมูลค่ามหาศาล นะก็คือรื้อของเก่าขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นโชคลาภความสำเร็จบ่อเงินบ่อทองนั่นเองนะคะ ขอให้ใส่อุตสาหะเข้าไปเถอะ ก็จะได้มูลค่ามหาศาลได้กำไรได้รายได้แบบไม่น่าเชื่อด้วย อะไรต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เคยทำนะ แล้วก็รื้อขึ้นมาทำใหม่ ต่อไปสำหรับคนวันจันทร์นะคะ จังหวะแรกเนี่ยมันจะมีเรื่องของความวุ่นวาย บางคนอาจจะเป็นวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรม การเดินทางไปต่างประเทศ หรือการจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องของมรดกต่างๆนะคะ ต้องเข้าไปจัดการแล้วมันก็เกิดความเขาเรียกว่ายืดเยื้อ นะคะ แต่มันก็ชัดเจนมากว่าหลังจากจัดการได้แล้วเนี่ย เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือว่าทรัพย์สินสิ่งของนะคะ หรือบางคนก็ได้เงินทองจากคู่ครองแต่มีเรื่องวุ่นวายซะก่อน จัดการแล้วพูดคุยแล้วก็ได้ตามลำดับมานั่นแหละนะคะ เพราะว่าเรือนมรณะก็คือเรือนการเงินของคู่ครองนั่นแหละ ส่วนเรื่องใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้แอดมองว่าอาจจะมีลูกหลานมาขอแบ่งทรัพย์สินหรือขอเงินไปลงทุนในเรื่องแปลกๆอ่ะ ถามว่าจำเป็นจะต้องให้ไหมก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดาวมันเข้าไปอยู่ในภพเรือนลาภะก็แสดงว่าเจ้าชะตาจะต้องเข้าไปกำกับเข้าไปดูแลนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หรือถ้าช่วงระยะเวลาเนี้ยเจ้าชะตาอยู่ดีๆก็มีกรมธรรม์ประกันชีวิตฉบับเก่าที่คุณหรือว่าญาติผู้ใหญ่ทำไว้จะครบกำหนดหรือมีการเคลมกันขึ้นมาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ากระเป๋า หรือบางท่านก็อาจจะขายที่ดินมรดกที่เคยมีปัญหาคาราคาซังได้สำเร็จนะคะ ก็เอาไปแบ่งสรรปันส่วนกับบุตรหลานบริวารที่มาขอเงินก้อนไปลงทุนนะ แต่สุดท้ายแล้วเจ้าชะตาจำเป็นต้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานทุกอย่าง ถ้าเข้าไปคุมเองได้เข้าไปคุม จังหวะนี้เนาะ ข้อแนะนำไปรื้อตู้เซฟ ไปรื้อห้องพระ ไปรื้ออะไรต่างๆอ่ะ มันอาจจะมีเรื่องของสิทธิประกันสังคมประกันชีวิตนะคะ เพราะว่าดวงของคุณมันเปิดให้รับทรัพย์จากของเก่านะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนาะ ต่อไปสำหรับคนวันอังคาร คนวันอังคารบอกแบบนี้ค่ะ ช่วงระยะแรกๆเนี่ย เรื่องร้ายๆหรือความเสียหายมันจะมาพร้อมกับการได้รับโชคลาภก้อนโต เช่นบางทีรถชนแต่ว่าได้ประกันจ่ายแบบคุ้มเวอร์ หรือแบบรถน้ำท่วมแล้วประกันเคลมเป็นทุนประกันได้รถใหม่อะไรอย่างเงี้ย เจ็บป่วยแล้วไปเจอหมอเทวดารักษาหายแถมสุขภาพดีกว่าเดิม หุ่นดีกว่าเดิมลุกขึ้นมาคือป่วยแล้วมีกำลังวังชาลุกขึ้นมาดูแลตัวเองกลายเป็นสาวโสดแซ่บในวัย60กว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือหนุ่มหล่อสบายใจตอนในวัยเกษียณอายุก็ได้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของมรณะเป็นศรีแล้วไปตกภพเรือนลาภะคือพลิกฟื้นคืนมาจากสิ่งที่เสียหายนะคะ นอกจากนี้มันจะเป็นเกณฑ์รับทรัพย์จากความมรณะ นะคะ จากความเสียหาย จากมรดก จากเงินประกัน จากเงินชดเชย จากเงินทางไกล จากเงินเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่มัน แอดก็มองว่ามันเป็นศรีอุจวิราชนะคะ ดาวศรีอุจวิราชแม้จะถอยหลังแสดงว่ามีเกณฑ์จะรับทรัพย์กับเรื่องเก่าที่เคยไม่ได้ เคยพับไป และตอนนี้มันได้กลับมานะคะ ลูกหลานบริวารต้องบอกว่าเอ้ย ลูกหลานบริวารจะมีเซนส์ จะนำโชคความสำเร็จมาให้ จะนำโปรเจกต์ใหม่ที่เริ่มทำหรือทำใหม่ แล้วก็สร้างรายได้งดงาม ลูกหลานจะนำชื่อเสียงเกียรติยศมาให้นะคะ ก็ช่วงระยะเวลานี้ถ้ามีอะไรเสียหายให้ยิ้มรับนะคะ เพราะสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่นั้นจะดีกว่าและแพงกว่าของเดิม ช่วงจังหวะนี้มันเป็นมรณะถูกไหม มรณะเป็นสี มีดาวสีเข้าไป มีดาวเขาเรียกว่า มีดาวพระเกตุไปกระตุ้นมรณะขออภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำบุญนะก็ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งเสียหาย สิ่งที่ตายไปหรือว่าโลงศพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเสียหายก็อาจจะไปบริจาคเลือดอะไรก็ตามผลบุญก็ค่อนข้างที่จะส่งนะ ยิ่งถ้าทำมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะ เข้าไปถึงจุดที่มันพอดีเจ้าตาก็จะมีเกณฑ์ของการให้ผล คือวันนี้แอดคุยกับน้องคนหนึ่งเนาะ น้องเขาก็แบบทำรถทักรถขายน้ำขายอะไรเงี้ย แอดชอบอะ ชอบจนไม่ไปกินอเมซอนเลย จะต้องขับรถไปกินคนเดียว เพราะแอดไปปั่นจักรยานตอนเช้าแล้วเจอเขา เขาก็บอกว่าเขาเคยเจอพระธุดงค์ ซึ่งเดินเท้าเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็วนรถกลับไปเลย แล้วไปถวายน้ำส้มอะไรที่เขาขายอะค่ะ จะถวายปัจจัยพระไม่รับ เขาก็เลยถวายน้ำส้มแล้วไม่ได้คิดอะไรต่อมา เขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเขาถูกรางวัลที่2 คุณคิดดู แสดงว่าเขาทำมาเรื่อยๆ คือจากที่แอดสัมผัสได้อะ น้องคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กที่จิตใจดี เขาจะไม่ยุ่งกับอะไรก็ตามมาที่ทำให้จิตใจเขาหมองมัวอะไรแบบนี้ค่ะ คนข้างบ้านไม่ดีหรืออะไรเขาก็ไม่ยุ่งไม่ใส่ใจ เขาก็เช้ามาเขาก็บอกว่าแค่เขาขยันขับรถออกมาแล้วไปตั้ง คุณเชื่อไหมว่าเขาไปตั้งรถขายน้ำอะ ในทิศทางที่มันแบบ มันเป็นเส้นทางที่มอเตอร์ สมัยก่อนเขาเรียกมอเตอร์เวย์ มันเป็นเส้นทางที่รถใหญ่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่น่าที่จะแบบว่าขายดีขนาดนั้นน่ะ แอดนั่งคุยอะ แอดไปปั่นจักรยานแล้วแอดนั่งคุยอะ คนมาตลอด แล้วคนมา แล้ววันนี้แอดเจอนะคุณยายขี่มอเตอร์ไซค์ที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มาซื้อแล้วซื้อไปฝากคุณยายอีกคนหนึ่งข้างใน น้องเขาขาย25 บาท เขาก็คิดแค่20 มันคิดเป็นลักษณะเป็นแอดมองแล้วคือเป็น automatic เป็นนิสัยไม่ได้ดัดจริตทำดี เป็นนิสัยทำโดยสะดวกสบาย เป็นนิสัยส่วนตัวที่ตัดตนี แอดอยากให้เจ้าชะตาเป็นคนแบบเนี้ย อย่าเขาเรียกว่าอะไร คือมันจะมีลักษณะของการ สะสมอะค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้อะไร แต่ทำเรื่อยๆ ทำจนเป็นกิจวัตร ทำจนเป็นนิสัย มันสะสม คือไม่ใช่แบบมานั่งถามแอดว่า ทำไมคนอื่นเขาได้แล้วหนูไม่ได้ แสดงว่าหนูยังหยอดกระปุกในเรื่องคุณงามความดียังไม่ครบค่ะ มันต้องครบก่อน มันเหมือนกับเขาบอกว่าแปะปิดทองหลังพระจนกว่าทองจะล้นออกมาข้างหน้าเหมือนกัน คุณหยอดกระปุกบุญของคุณไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะล้นออกมา เพราะอะไร เพราะคุณหยอดไปทุกครั้งมันจะมีเรื่องบาป มันจะมีกรรมไม่ดี มันจะมีอะไรก็ได้ มาตัดทอนไม่ให้มันเต็มอ่ะ คุณก็ต้องหยอดไปจนเต็ม หยอดไปเรื่อยๆ บางครั้งก็รับผลวิบากกรรม หัวโนมั่งหัวปูดหกล้มหกลุก ยอมรับยิ้มรับ แล้วก็หยอดกระปุกของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะถึงจุดที่เราอยู่อย่างเบาสบาย และสามารถทำบุญทำกุศลได้โดยที่ไม่ต้องไปหัวล้างข้างแตกโดนโน่นโดนนี่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำบุญง่ายขึ้น สั่งสมบุญง่ายขึ้น ได้รับผลวิบากดีได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาล่ะ นั่นก็ช่วงระยะเวลานี้ก็หมั่นทำบุญ ผลบุญก็จะส่งให้คุณได้อะไรในทันตาบ้างนะคะ เมื่อคุณทำจนครบจบกระบวนการ ต่อไปนะคะ สำหรับคนวันพุธไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนเนาะ แอดบอกแบบนี้นะคะ ในจังหวะแรกเนี่ย มันจะมีช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับการยอมรับ แต่คุณจะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา บางทีมันเป็นปัญหาใหญ่ เป็นวิกฤต เป็นความวุ่นวายที่มันยุ่งยาก อาจจะขัดแย้งทางมรดก การเปลี่ยนแปลงผู้บริหารกระทันหัน การจะต้องเดินทางไกลไปตรวจสอบไปดูงาน เป็นสถานการณ์ที่ต้องการความเด็ดขาดแล้วคุณมี เพราะดาวพฤหัสของคุณหรือเจ้าเรือนมรณะของคุณเป็นเดช เมื่อมรณะเป็นเดชก็คือคุณจัดการไอ้เรื่องแบบนี้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะคะ เมื่อคุณเข้าไปจัดการได้แล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการยอมรับและเกิดอำนาจนะคะ ยิ่งแก้วิกฤตมากเท่าไหร่บุญบารมีตบะเดชะและเดชของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้น นะคะ แอดบอกนิดหนึ่งว่าลักษณะของดาวเดชที่เป็นแบบนี้คือถอยหลัง แสดงว่าเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ที่เคยพลาดตำแหน่งอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้ตำแหน่งนั้นอาจจะวนกลับมาหาคุณอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถพลิกสถานการณ์บางอย่างที่มีลักษณะวุ่นวาย คุณสามารถแก้ไขสิ่งนั้นได้แล้วได้รับการยกย่อง มีคนขยี้ตาแล้วมองคุณซ้ำ แล้วก็ให้ตำแหน่งที่คุณเคยพลาดไป เพราะฉะนั้นแค่ข้อแนะนำอ่ะ อย่ากลัวที่จะเข้าไปจัดการกับ เรื่องของคนบางคนที่มาเกี่ยวข้องหรือสร้างความวุ่นวาย และมีคนมอบอำนาจให้คุณไปจัดการ ตัดสินใจให้เด็ดขาด มันเป็นเรื่องของบันไดสู่ความสำเร็จของคุณ แล้วแอดบอกเลยนะ สำหรับบางคนที่เคยโดนสบประมาท เคยโดนเยาะเย้ยเหยียดหยัน ช่วงระยะเวลานี้อีพวกนั้นต้องกลับมาสยบแทบเท้านะคะ คุณจะเก่งมาก คุณจะสมองใส คุณจะสามารถที่จะใช้เดชปราบเรื่องราวเหล่านี้ให้มันอยู่มือ อำนาจเก่า ตำแหน่งเก่า สิ่งเก่าที่เคยหลุดมือไป อะไรก็ตามความรักการงาน การเงินที่เคยหลุดมือไปจะมีโอกาสได้กลับคืนมาอย่างสมศักดิ์ศรี เขาเรียกว่าพลิกสถานการณ์จากมรณะมาเป็นลาภะได้สำเร็จ ต่อไปสำหรับคนที่หาทักษะจรบริวารจรเป็นพระราหูนะคะ ก็ แสดงว่าปีนี้วันเกิดวันจรปีนี้ของคุณ มีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่า คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีของคุณเป็นกาลี เหมือนที่แอดบอกนั่นแหละนะคะ สิ่งแรกก็คือให้ระวังความวุ่นวาย เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ การไปพบหมอแล้วหมอวินิจฉัยอย่างหนึ่ง มันวินิจฉัยคนเดียวไม่ได้นะคะ มีแฟนช่องแอดเนี่ยแหละมาบอกว่าวินิจฉัยว่าเป็นอะไรก็ตามบนในสมองอะ โอ้โห ทุกข์มากเลย แต่พอหลังสิ้นปีไปปรากฏว่าอีกท่านหนึ่งวินิจฉัยอีกอย่าง คือต้องตรวจให้แน่ใจ นะคะ มันเป็นจังหวะที่พฤหัสบดีเป็นกาลีเนี่ย มันจะวุ่นวายทั้งเรื่องของการวินิจฉัย นะคะ ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ แต่มันมาพร้อมความเดือดร้อน เช่นเงินประกัน เงินที่แลกกับสิ่งสูญเสีย รถน้ำท่วมอย่างเงี้ยก็สูญเสียแล้วได้เงินคืนมาอย่างเงี้ย ได้เงินใต้โต๊ะนะคะ สมมุติได้เงินใต้โต๊ะมันมีโอกาสโดนสอบสวน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามในระยะเวลานี้อย่าทำผิดวิธีจนเกิดเรื่องซวยนะ แล้วก็บุตรหลานบริวารเนี่ย คือจะต้องบอกว่าลูกหลานอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ เพราะว่าปุตตะเนี่ย ปุตตะก็คือพฤหัสแฝงเรือนมากับมรณะนะคะ ถูกพระเกศกระตุ้นแล้วไปอยู่ในเรือนของ แล้วไปอยู่ในลักษณะที่มีเป็นดาวกาลีเข้าไปอยู่ในลาภะ เพราะนั้นลูกหลานบริวารอาจจะทำให้เสียเงินเสียทอง ไปโดยใช่เหตุ โดยเฉพาะเรื่องการพนันก็จะบอกว่ามัน ไม่ค่อยดี แต่เจ้าชะตามันมีเกณฑ์แบบเกณฑ์ดาวที่มันดีอ่ะ มันจะกลายเป็นอะไร ถูกแต่โดนเจ้ามือโกง หรือให้แค่ครึ่งหนึ่ง หรือถูกแต่ทำลอตเตอรี่หายอะไรเงี้ย มันน่าเจ็บใจไง หรือถูกแต่ลูกน้องขโมยลอตเตอรี่ไปอย่างเงี้ยค่ะ สรุปนะจังหวะนี้นะคะ ถ้าเพื่อนชวนลงทุนในแชร์ลูกโซ่ธุรกิจสีเทา เอาผลกำไรมหาศาลมาล่อลวงเนี่ยช่วงแรกๆจะได้เงินแต่ช่วงหลังๆจะวงแตกนะคะ ก็ให้ระมัดระวังอย่าเห็นแก่เงินเพราะมันคือกับดัก ช่วงนี้จะมีเงินร้อนมาล่อ มีลาภลอยมาล่ออย่าหลงนะคะ ถ้ามีใครเอาเงินมาให้ฟรีๆ ได้โชคลาภแบบแปลกๆ ให้ระแวงไว้ก่อนเลยว่ามันมีเงื่อนงำ เพราะว่ากาลีมันทับตัวเราอยู่ กาลีมันทับเรือนลาภะเราอยู่ ทางที่ดีให้รีบนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ย ไปบริจาคเงินไปทำบุญล้างซวยเปลี่ยนหนักเป็นเบาในกรณีที่รับมาแล้วนะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารคนอายุน้อยกว่าเจ็บไข้ได้ป่วย หรือบางทีลูกน้องหรือลูกเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปทำงานไกลไปเรียนไกลไปในถิ่นทุรกันดารอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเกณฑ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์ของลูกน้องที่ลาออกไป หรือทีมงานที่ส่งไปไกลๆไปทำงานไกลทำงานได้ผลดีและมีคำชมกลับมา ลูกหลานระยะเวลานี้ก็จะสนใจในเรื่องที่แปลกไปกว่าปกติ หรือเขามีสัมผัสพิเศษ โปรเจกต์ที่เคยพังไปแล้วก็จะถูกลูกน้อง จะถูกคนร่วมทีมเนี่ยช่วยกันกอบกู้ จนกลับมาทำเงินได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่าลูกน้องเก่าฝีมือดีลาออกไปอยู่กับคู่แข่งย้ายไปต่างจังหวัด ย้ายไปต่างประเทศ ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะได้ข่าวต่างจังหวัดต่างประเทศก็มรณะ ก็จะได้ข่าวติดต่อขอกลับมาทำงานด้วย เพราะดาวมันพักองศา ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เขาจะพาลูกค้าเก่า เขาจะพาลูกค้าเดิมของเขาเนี่ยติดมาด้วย เขาจะพาเทคนิคเก่าๆในการทำงานกลับมาด้วย ก็จะช่วยให้ยอดขายของคุณกระเตื้อง หรือการงานของคุณดีด้วย หรือบางทีอาจจะมีเรื่องของลูกหลานสอบชิงทุนไปต่างประเทศได้สำเร็จนำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูลประมาณอย่างนี้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่อยากให้ปิดประตู ถ้ามีคนเก่ากลับมาก็นั่งพูดนั่งคุย นั่งเจรจา นั่งพิจารณา เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าคนเก่าเป็นตัวนำโชค คนเก่าไปเปลี่ยนวิกฤตหรือว่ามรณะให้กลายเป็นโอกาสทำเงินก็คือลาภะให้คุณได้สุขสบาย ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย คือมันก็จะเป็นเกณฑ์ที่ว่าท่านอาจจะระมัดระวังตัวมากขึ้น เรียกคุณไปแล้วก็นั่งจดหนังพิจารณามีอันนี้มีอันนั้นยกให้ให้คุณมีสิทธิ์รับมรดกตกทอดอะไรก็ว่าไปนะคะ คือเขาก็พิจารณาเรื่องพินัยกรรมหรือทรัพย์สินต่างๆ เพื่อมอบให้บุตรหลานบริวารมอบให้คุณนะคะ บางท่านก็มอบทรัพย์สินที่ดินที่อยู่ไกลๆหน่อย หรืออยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดมีพ่อตาแม่ยาย พ่อปู่แม่ย่าเป็นฝรั่งเนี่ย เขาก็มอบที่ดงที่ดินที่ดอนให้คุณในจังหวะนั้นนะคะ ก็ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่างานการต่างๆของเจ้าชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมเนี่ย ผู้ใหญ่เก่าจะนำลาภมาให้นะคะ จะนำจังหวะ เก่าๆมาเปิดให้ บางคนก็ชักชวนไปทำโปรเจกต์ใหม่ แต่เป็นโปรเจกต์ใหม่ ในมือของเขาที่คุณเคยอยู่ในตำแหน่งใดๆซึ่งเขายื่นเรื่องมามีรายได้ค่อนข้างมหาศาล อาจจะเรียกเขาไปคุยเรื่อง ค่าตอบแทนอะไรแบบนี้ คือเป็น เหมือนกับดึงตัวเจ้าชะตาเข้าไปแล้วบอกเฮ้ยเรากลับมาทำงานที่หน่วยงานเดิมเถอะ เดี๋ยวจะให้เงินเพื่อกู้วิกฤตหน่วยงานเนี้ยในผลตอบแทนที่สูงลิบเลย อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ แต่สำหรับบางคนคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มแบ่งแยกทรัพย์สิน เงินบ้างที่ดินบ้างแยกให้อะนะคะ ข้อแนะนำคือดูแลผู้ใหญ่ให้ดีในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าเขามีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย คือไม่ใช่ให้ดูแลเพราะเขาเป็นขุมทรัพย์ของคุณนะ ให้ดูแลเพราะท่านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วผู้ใหญ่พ่อแม่หรือเจ้านายเก่าเนี่ยเขาเป็นมนตรีของเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นสำหรับคนวันศุกร์เนี่ยมักมีผู้ใหญ่ดูแลดีอยู่แล้วนะคะ ความกตัญญูก็จะส่งผลให้คุณได้รับโชคใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่คุณทำมา ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยชัดเจนมากว่าจะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอยู่อย่างนี้นะคะ ชีวิตบางทีเดินทางระหว่างบ้านโรงพยาบาลงานศพงานอวมงคล นะคะ หรือได้เงินจากความเจ็บไข้ได้ป่วยเงินเคลมประกันเงินชดเชยอุบัติเหตุ หรือจังหวะนี้หายป่วยจากโรคเรื้อรังกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมก็ได้ เพราะว่ามรณะเข้าลาภะ นะคะ ก็ต้องบอกว่าสดใสขึ้น แต่ว่า มันจะสดใสขึ้นหลังผ่านวิกฤตสุขภาพหรือเรื่องแย่ๆไปแล้วนะคะ บางท่านก็เลยจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องของการหมอนัดผ่าตัดรักษาโรคเรื้อรังหรือแม้กระทั่งแค่จี้ติ่งที่มันเป็นส่วนเกินมาก็เราก็ถือว่าเป็นแก้เคล็ดเรื่องนี้ได้ แล้วจะบอกว่าผลลัพธ์จะออกมาค่อนข้างเยี่ยมนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็จะเบิกได้บ้าง ทำประกันแล้วก็ได้เงินก้อนจากประกันบ้าง เขาเรียกว่าได้เงินก้อนจากสุขภาพของตัวเองอะนะคะ มันเป็นดวงทุกขลาภนะคะ ก็ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็บอกว่าหนูไปทำแบบศัลยกรรมได้ไหม แอดว่าทำได้ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้การยอมเจ็บตัวจะเป็นการแก้เคล็ดให้รับโชค จะไปทำฟงทำฟันจะไปทำอะไรตอนนี้ไปทำเลยนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีสิงห์และทั้ง8วันนะคะ เป็นกำลังใจให้ราศีสิงห์รอบนี้เนี่ยตายแล้วเกิดใหม่ เป็นนกฟิสิกส์ นกฟินิกซ์นะคะ เอาจริงๆ เกิดใหม่รวยกว่าเดิม สิงห์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเสาร์ก็จะย้ายออกแล้วนะ เดือนกุมภาก็จะดีขึ้นกว่านี้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องของปัตตานี เราทำนายว่าพระเกตเอาอะไรมาให้เนาะ เดี๋ยวก็ฟังในตอนต่อไปละกัน ขอบพระคุณสำหรับการสมัครสมาชิกช่อง การแชร์คลิป การส่ง Super Thanks นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ